แก่ตัวไปใครจะดูแลเรา คำถามนี้อาจเคยผุดขึ้นในใจของใครหลายคน โดยเฉพาะในวันที่ชีวิตเริ่มเงียบเหงา วันที่สายตาเริ่มพร่ามัว วันที่แรงกายไม่เหมือนเดิม แต่พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้ถึงคำตอบลึกซึ้งยิ่งกว่าแค่การพึ่งลูก พึ่งญาติ หรือพึ่งโชคชะตา คลิปนี้จะพาคุณย้อนกลับไปสู่คำตอบอันประเสริฐที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยิน และอาจเปลี่ยนทั้งความคิดและเส้นทางชีวิตในวัยชราไปตลอดกาล สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ขอเชิญทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและขอวอให้ผู้ฟังเปิดใจ ผ่อนคลาย และตั้งใจฟังอย่างลึกซึ้ง เพราะสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความแก่ แต่คือการเตรียมพร้อม รับมือ และวางเส้นทางให้แก่ตัวเราในอนาคต ด้วยปัญญาและความเข้าใจที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ เมื่อชีวิตยังแข็งแรง เราอาจไม่ทันคิดว่าวันหนึ่งร่างกายนี้จะทรุดโทรม คนรอบข้างจะจากไป และเราอาจเหลือเพียงตัวคนเดียว คำถามที่หลายคนไม่กล้าคิดคือ แก่ตัวไปใครจะดูแลเรา บางคนฝากความหวังไว้กับลูก แต่ลูกอาจไม่ได้อยู่ บางคนฝากความหวังไว้กับเงิน แต่เงินก็ซื้อได้แค่บริการ ไม่ใช่ความรัก บางคนฝากความหวังไว้กับโชคชะตา แต่โชคไม่เคยแน่นอน แล้วเราควรฝากอนาคตของเรากับใคร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน และอีกประโยคที่ทรงสอนว่า บุคคลใดหมั่นฝึกตนดีแล้ว บุคคลนั้นแลเป็นบุคคลผู้มีที่พึ่งอันแท้จริง คำสอนนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่หากเจาะลึกจะเห็นว่าเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุดสำหรับคำถามที่คาใจคนทั้งโลก พระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่า ความชรา ความเจ็บ ความตาย เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ คือ การเตรียมใจ การฝึกใจ การพัฒนาใจ ให้มีที่พึ่งไม่ใช่เพียงภายนอก แต่คือที่พึ่งภายใน ซึ่งมั่นคงกว่าใดๆ เมื่อเรามีใจที่มั่นคง มีธรรมเป็นเครื่องนำทาง ต่อให้วันหนึ่งลูกไม่อยู่ ต่อให้เงินหมด ต่อให้ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เราก็ยังอยู่ได้โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราตัดขาดจากผู้คน แต่ทรง